ทำเอาแฟนคลับทั่วประเทศกรี๊ดทะลุจอกันเลยทีเดียวหลังสิ้นสุดการรอคอยคู่รัก 11 ปี อย่างณเดชน์ คูกิมิยะ และญาญ่า อุรัสยา ตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ด้วยกันตลอดไป เผยโมเมนต์สวมแหวนสุดหวานที่ประเทศอิตาลี พร้อมข้อความ "We decided on forever" ผมคือผู้ชายที่มีความสุขที่สุด เพราะผมโชคดีที่สุดที่มีผู้หญิงคนนี้อยู่ในชีวิต ท่ามกลางเพื่อนๆในวงการและแฟนคลับต่างร่วมยินดีชนิด IG แทบแตก
My underwear in front of a lot of people just now.
ก็เห็นเดย์อยู่ตรงเนี้ยเดย์ผูกหัวโผล่โผล่โผล่ตรงนั้นอ่ะ
โอ้โหชัดเลยดูดิ
ด้านแม่แก้วสุดารัตน์คุณแม่ของหนุ่มณเดชน์ก็มีการออกมาโพสต์ภาพและข้อความยินดีว่า ปาฏิหาริย์แห่งรักที่รักประจักษ์ไว้ที่นิ้วเธอ อุรัสยา ถือว่าเป็นเวลาที่ดีที่สุดกับพ่อ ป๊ากับแม่ดีใจด้วยที่สุดอย่างยิ่งครับ รักลูกทั้งสองที่สุดนะคะ และนาทีระทึกใจจากภาพที่ส่งมาจากแดนไกลที่ไฉไลซึ้งใจที่สุด สมการรอคอยในหัวใจแม่และคิดว่าทุกท่านคงมีความรู้สึกนี้ไม่แพ้กันนะคะ ฮิวฮิวฮิวยินดีที่สุดอย่างยิ่งกับลูกณเดชน์ญาญ่านะคะ ขณะที่แม่ปาคุณแม่ของสาวยาย่าก็มีการโพสต์ภาพวิดีโอคอลซึ่งคู่ว่าที่บ่าวสาวโทรมาบอกข่าวดีกับทางครอบครัว พร้อมระบุข้อความว่ามาม่ากับป๊าดีใจและยินดีกับลูกทั้งสองคนที่ได้มั่นหมายกันแล้ว ได้เห็นพวกหนูทั้งสองคนมีความสุข มันคือสิ่งที่ป๊าป๊าและมาม่าอยากเห็นที่สุดมาม่ากับป๊ารักลูกทั้งสองคนนะคะจะคอยเป็นกำลังใจและสนับสนุนในทุกเรื่อง จะคอยเป็นกำลังใจและสนับสนุนในทุกเรื่อง We love you guys หากย้อนเส้นทางรักจากคู่จิ้นในจอสู่ความหวานนอกจอระหว่างณเดชน์ คูกิมิยะและญาญ่า อุรัสยา ซึ่งทั้งคู่ได้ร่วมงานกันเป็นครั้งแรกในปี พ.ศ. 2553 ในละครเรื่องดวงใจอัคนี ชุดหัวใจแห่งขุนเขา ซึ่งเรื่องนี้เป็นละครสร้างชื่อและทำให้เกิดคู่จิ้นพาแฟนละครฟินแบบสุดๆจากนั้นในปี 2554 ทั้งคู่ร่วมงานกันอีกครั้งในละครเรื่องเกมร้ายเกมรัก ซึ่งเรื่องนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นความรัก โดยทางณเดชน์เคยให้สัมภาษณ์กับนิกกี้ณฉัตรในรายการแชร์โลมา EP 100 ว่าเรื่องนี้คือจุดเริ่มต้นของความรัก และรู้ตัวว่าตัวเองตกหลุมรักญาญ่า ซึ่งณเดชน์เล่าว่าในวันปิดกล้องเจ้าตัวต้องหาวิธีว่าจะทำอย่างไรเพื่อให้ได้คุยกับเขาต่อ ตัวเองรู้สึกว่าโคตรโหยหาผู้หญิงคนนี้เลย และตอนวันปิดกล้องนั่นเองเลยตีเนียนไปขอเบอร์ญาญ่าและทำเป็นขอเบอร์พี่ๆทีมงานคนอื่นด้วย อย่างไรก็ตามถึงแม้จะได้เบอร์ญาญ่าไปแล้วก็ไม่กล้าโทรหาไม่กล้าส่งข้อความไป จนกระทั่งวันเกิดของณเดชน์เอง มีข้อความส่งมาอวยพรวันเกิด ปรากฏว่าเป็นข้อความของญาญ่าซึ่งโมเมนต์นั้นคือสิ่งที่ปลดล็อกอะไรบางอย่างณเดชน์บอกว่าดีใจหนักมาก แทบกรี๊ดจนวิ่งไปบอกรุ่นพี่ ต่อมาทั้งคู่ก็ตกลงคบหาเป็นแฟนกันมาอย่างยาวนาน แต่ก็ไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการแต่อย่างใด จนช่วงปี 2562 ที่ณเดชน์และญาญ่าให้สัมภาษณ์คู่กัน ซึ่งฝ่ายชายได้หลุดปากที่รักจนกลายเป็นการตอกย้ำความหวานในครั้งนี้ จากนั้นทั้งคู่ก็มีโมเมนต์หวานๆออกมาให้แฟนๆได้ฟินกันมาเรื่อยๆ และปีที่แล้วในรายการสามแซ่บที่ทั้งคู่ไปออกรายการร่วมกัน ณเดชน์ก็ย้ำเสมอว่าคนนี้แหละคือเจ้าสาวของเขา และเป็นคนเดียวที่จะแต่งงานด้วย ซึ่งโมเมนต์นี้ทำเอาญาญ่าเขินจนพูดอะไรไม่ออกถึงกับไปไม่เป็นเลยทีเดียว และในที่สุดที่ทั้งคู่ไปเที่ยวทริปอิตาลีด้วยกัน ซึ่งเป็นทริปที่ได้กลิ่นว่าต้องมีอะไรพิเศษแน่ๆ เพราะทั้งสตอรี่ใน IG หรือโพสต์ต่างๆ ก็รู้สึกได้ถึงความหวานเป็นพิเศษ และ 5 มิถุนายน ปี 2566 ก็ได้เวลาสิ้นสุดการรอคอย 11 ปี ในที่สุดหนุ่มณเดชน์ก็คุกเข่าขอญาญ่าอุรัสยาแต่งงาน ผมคือผู้ชายที่มีความสุขที่สุด เพราะผมโชคดีที่สุดที่มีผู้หญิงคนนี้อยู่ในชีวิต การเดินทางครั้งใหม่เริ่มต้นแล้ว และผมโคตรตื่นเต้นเลย
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ